I T Corner.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ ไอ ที Corner ค่ะ กับเรื่องราวหลากหลายแง่มุม สาระน่ารู้ รวมถึงนวัตกรรมและความก้าวหน้าทางวิทยาการด้านคอมพิวเตอร์ค่ะ มาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจในรายการกันต่อเลยค่ะ
ช่วงนี้เป็นเรื่องของ Angry Birds เกมดังบนสมาร์ทโฟนที่มีผู้ดาวน์โหลดนับล้านครั้งเลยค่ะ Angry Birds เกมมือถืออีกเกมที่น่าเล่นค่ะ ซึ่ง ITCORNER จะมาแนะนำเกี่ยวกับเกมนี้ให้รู้จักกันมากขึ้น และความสนใจของเกม Angry Birds ว่าเป็นอย่างไง ทำไมหลายๆคนต้องดาวน์โหลดเกมนี้ไปเล่นกันอย่างมากมายค่ะ Angry Birds เป็นเกมแนวเล่นสบายๆ โดยลักษณะเกมคือ จะต้องคอยส่งเจ้านกน้อย นกยักษ์ทั้งหลายไปทำลายฉาก ซึ่งเป็นที่อยู่ของเจ้าหมูสีเขียว ด้วยการดีดเจ้านกของเราด้วยแท่นส่งเพื่อให้บินไปชนกำแพง หรือวัตถุต่างๆ ซึ่งเป็นเป้าหมาย ก็คือทำให้เจ้าหมูสีเขียวโดนกระแทก หรือตกจากที่สูงค่ะ เราก็จะได้คะแนนหากทำลายฉากในด่านนั้นๆได้มาก ก็จะได้คะแนนมากขึ้นด้วย และเมื่อจบด่านก็จะนำนกที่เหลือของเรามาคิดเป็นคะแนนได้อีก โดยแต่ละด่านก็จะทำการวัดคะแนนที่เราได้ออกมาเป็นดาว โดยเต็มที่สามดาว คะแนนยิ่งเยอะยิ่งดี เห็นแบบนี้แล้วอยากหามาเล่นกันใช่ไหมล่ะคะ Angry Birds เป็นวิดีโอเกมลับสมอง พัฒนาขึ้นโดยบริษัทจากฟินแลนด์ที่ชื่อว่า Rovio Mobile ออกวางจำหน่ายครั้งแรกที่ App Store ทาง iPhone และ iPod Touch ของ Apple ค่ะ ต่อมาในเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบ ดิจิทัลเทรนด์ ดอท คอม กล่าวว่ามียอดดาวน์โหลดสูงถึง สามสิบหก ล้านครั้ง Angry Birds ถือเป็นหนึ่งในเกมกระแสหลักในปัจจุบัน ซึ่งขึ้นอยู่ในท็อปดาวน์โหลดของ Android Market ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ปัจจุบันมีทั้งเวอร์ชันสำหรับ iPhone Android Market และสำหรับ พี ซี อีกด้วย เป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ทำให้เกิดคำถามว่า อะไรทำให้เกมที่ดูธรรมดานี้กลายเป็นที่นิยมในกลุ่มผู้ใช้สมาร์ทโฟน จนมีจำนวนครั้งดาวน์โหลดสูงเป็นล้านค่ะ เนื้อหาของเกมเริ่มจากการแบ่งฝ่ายออกเป็นสองฝ่าย คือนกกับหมู จุดเริ่มต้นของการต่อสู้คือ เจ้าหมูไปขโมยไข่นกมาซ่อนไว้ ทำให้เกิดการต่อสู้เพื่อแย่งชิงไข่ของนกคืนมา หลักการของเกมคือ ผู้เล่นจะต้องยิงตัวเองออกจากฐานของฝ่ายนก เหมือนการยิงหนังสติ๊กหรือยิงธนูนั่นเองค่ะ โดยความสนุกของเกมคือผู้เล่นจะต้องคำนวณองศาของมุมเริ่มต้น เพื่อยิงให้เหมาะสม จากนั้นนกก็จะเคลื่อนที่โดยใช้หลักการโปรเจกไทล์ไปชนกำแพงของหมู โดยจะมีอุปสรรคที่แตกต่าง ไม่จำเจให้ผู้เล่นจะได้คิดอยู่ตลอดเวลาที่จะต้องทำลายกำแพง และชนหมู ทำให้ถูกทำลายจนหมดไปก็จะชนะไปสู่ด่านถัดไปค่ะโดยนกมีทั้งหมด ห้า ตัว แต่ละตัวจะมีความสามารถต่างกัน ทำให้ผู้เล่นต้องยิงให้เหมาะสมกับนกแต่ละแบบเหล่านั้นค่ะ นกตัวแรกสีแดง นกตัวแดงนี้ไม่มีความสามารถพิเศษ จะอยู่ในด่านแรกๆ เพราะจะเริ่มจากกำแพงไม้ทำลายง่ายๆ แค่ชนก็แตกหักได้ หรืออาจไม่มีกำแพงเลย ผู้เล่นจะได้ฝึกคำนวณการยิงในมุมที่เหมาะสมก่อน ทำให้นกตัวแดงนี้ไม่ต้องมีความสามารถที่โดดเด่นมากค่ะ นกตัวถัดไปนกสีฟ้าจะมีขนาดเล็กที่สุด แต่เพิ่มความสามารถพิเศษให้ผู้เล่นคือสามารถแยกร่างออกเป็นสามตัวเมื่อยิงออกไป ทำให้สามารถเพิ่มเป้าหมายออกจากหนึ่งตัวเป็นสามตัวค่ะ เมื่อผู้เล่นผ่านด่านง่ายๆสู่ด่านถัดไป เป็นนกตัวสีเหลืองสามเหลี่ยม เป็นนกที่มีความสามารถพิเศษ เพราะสามารถเร่งความเร็วเมื่อยิงออกไปทำให้สามารถพุ่งชนได้ลึกมากขึ้น ถ้าผู้เล่นเพิ่มความเร็วในจุดที่เหมาะสม จะสามารถใช้ประโยชน์จากนกสีเหลืองนี้ได้มากทีเดียวค่ะ นกตัวอ้วนกลมสีขาว นกตัวนี้ถ้ายิงออกไปแบบธรรมดา ก็จะไม่มีประโยชน์อะไรเลยค่ะ เพราะนกตัวนี้จะต้องใช้หลักการตกกระทบในการเล็งจุดเพื่อยิงไข่ลงไปด้านล่าง เพราะฉะนั้นการยิงออกไปด้วยความสูงที่เหมาะสม แล้วยิงไข่ลงด้านล่าง แรงและมุมจากการตกกระทบที่เหมาะสม จะทำให้เอาชนะฝ่ายหมูได้ไม่ยากค่ะ นกตัวสุดท้ายนี้เป็นนกระเบิดสีดำ ซึ่งเป็นนกตัวใหญ่ที่สุดค่ะ มีความสามารถในการระเบิดตัวเอง และแรงระเบิดจะทำให้หมูถูกทำลาย แต่ก็ต้องยิงลงไปในตำแหน่งที่เหมาะสมด้วยนะคะ เรียกได้ว่าต้องคิดให้รอบคอบเหมือนกัน เพราะจะใช้ประโยชน์จากการระเบิดได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับมุม และระยะตกกระทบที่เหมาะสมค่ะ เกม Angry Birds มีระดับความยากง่ายประกอบด้วยอุปสรรคที่แตกต่างกัน มีด่านย่อยๆลงไปอีก ใช้หลักการทั้งรูปสมมาตร การตกกระทบ เพื่อทำลายสำหรับวัตถุที่มีความแตกต่างกัน เพราะป้อมปราการของเจ้าหมูจะมีทั้งไม้ แท่นหิน ก้อนหิน กระจก ทำให้ผู้เล่นต้องวางแผน วิเคราะห์ จินตนาการมากขึ้น ที่จะยิงออกไปในแต่ละครั้งค่ะนอกจากจะได้ความสนุกแล้ว เกมนี้ยังสร้างสรรค์ลับสมองให้แก่ผู้เล่น โดยใช้หลักการของวิชาฟิสิกส์และคณิตศาสตร์ นับว่าเป็นเกมที่ดีและมีประโยชน์ค่ะ การเล่นในด่านแรกๆถือว่าง่ายไม่ยากเกินไป เนื่องจากปริมาณนกที่ให้มาในแต่ละฉากค่อนข้างจะเยอะ และเยอะพอที่จะกวาดล้างน้องหมูทั้งหลายให้สิ้นซากได้ แต่จะยากมากเมื่อคุณต้องการจะทำคะแนนให้ได้ สาม ดาวในทุกฉาก เพราะมันหมายความว่าคุณต้องกวาดล้างน้องหมูจนหมด หรือเกือบหมดด้วยนกตัวแรกกันเลยทีเดียวค่ะ ด่านหลังๆจะมีนกรูปแบบใหม่ๆที่มาพร้อมกับความสามารถใหม่ๆ เช่น นกตัวสามเหลี่ยมที่เน้นทะลุทะลวงชนอะไรกระจุยหมด และยังมีนกอื่นๆให้ใช้ตามสถานการณ์จะพาไป ซึ่งจะทำให้ผู้เล่นปวดหัวได้ไม่ใช่น้อย เนื่องจากจะต้องมั่วด้วยตนเองว่าอันไหน work ไม่ work ค่ะ ล่าสุด Angry Birds ได้ถูกพัฒนาเป็นเวอร์ชั่นที่สามารถเล่นบนเน็ตบุ๊กที่ทำงานด้วยระบบปฏิบัติการ Windows เอ็กซ์ พี และ Windows เซเว่น ได้แล้ว โดยได้เปิดจำหน่ายอยู่ในแอป App Store ของ Intel Rovio Mobile ค่ะ บริษัทผู้พัฒนา Angry Birds เวอร์ชันบน Windows เอ็กซ์ พี และ Windows เซเว่น ได้เปิดเผยว่า Angry Birds บนเน็ตบุ๊กจะมีให้เล่นถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เลเวล ซึ่งคงต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงทีเดียวกว่าจะผ่านได้ทั้งหมดในขณะเดียวกันยังสามารถอัปเดตคุณสมบัติและเลเวลใหม่ๆเพิ่มได้ฟรีในอนาคต กลายเป็นสาวกนกโกรธเข้าไปโหลดมาเล่นได้แล้วค่ะ เมื่อได้รับการยอมรับและมีความนิยมเป็นอย่างมากจากเกมยอดฮิตใน iPhone จะเป็นภาพยนตร์แล้วค่ะ ด้วยสถิติยอดขายมากกว่า หกจุดห้า ล้านโหลด สิบเอ็ด ล้านครั้งที่โหลดเวอร์ชันฟรีไปเล่น มากกว่า สองแสน ครั้งที่โหลดเวอร์ชันสำหรับเล่นบน iPad ค่ะซึ่งกลายเป็นเกมชำระเงินอันดับหนึ่งของ iPhone นั่นเองค่ะ และเพื่อต่อยอดความสำเร็จ ผู้ผลิตเลยตัดสินใจสร้างเป็นภาพยนตร์ด้วยค่ะ ซึ่งภาพยนตร์ที่จะพัฒนาจากเกมเรื่องนี้ คาดว่าใช้เวลานาน สาม ปี และน่าจะเป็นรูปแบบแอนิเมชัน เทคนิคการปั้นขึ้นรูป ผสมกับ สาม มิติค่ะ